นิทานอีสปเรื่องมดกับตั๊กแตน
เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ตั๊กแตนร้องเพลงอย่างสนุกสนาน มันก็หันไปเห็นฝูงมดขนอาหารเดินผ่านมา จึงเอ่ยปากชวนฝูงมดให้มาร้องเพลงด้วยกัน มดตัวหนึ่งตอบว่า
ไม่ได้หรอก พวกข้าต้องรีบหาอาหารมาตุนไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง แล้วเจ้าไม่เตรียมอาหารไว้บ้างหรือ
ไม่เห็นต้องรีบเลย อีกตั้งนานกว่าจะถึงฤดูหนาว
ตั๊กแตนตอบ เมื่อฤดูหนาวมาถึง สัตว์ต่างๆ พากันหลบอยู่แต่ในรัง ส่วนตั๊กแตนหาอาหารไม่ได้เลย มันจึงมาขอแบ่งอาหารจากฝูงมด
ข้ามัวแต่ทำตัวไร้สาระในฤดูร้อน ตอนนี้ข้าสำนึกแล้ว ได้โปรดแบ่งอาหารให้ข้าบ้างเถิด
ฝูงมดจึงตอบว่า
ถ้าเจ้าสามารถร้องเพลงได้อย่างสบายใจในฤดูร้อน ทำไมเจ้าจึงไม่ทำต่อไปในฤดูหนาวล่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรเตรียมตัวให้พร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้า พุทธภาษิต สุขา สังคสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะให้เกิดความสุข
A N T ant.
มด
Ant.
มด
G R A S S H O P P E R grasshopper.
ตั๊กแตน
Grasshopper.
ตั๊กแตน
F O O D food.
อาหาร
Food.
อาหาร
S U M M E R summer.
ฤดูร้อน
Summer.
ฤดูร้อน
W I N T E R. Winter.
ฤดูหนาว
Winter.
ฤดูหนาว